ครับ สวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของปู่โคราชต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เมื่อวันจันทร์เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 68 ลาวพัฒนาออก 384 579 ครับเลขล่างก็ออก4 5เนาะพี่น้องเนาะ4 5ก็มาออกเลขรัฐบาลไทยเฮาตรงตรงเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ครับของปู่โคราชเสียดายเนาะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานะครับ นี่นะครับ วันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน 2568 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด 4 กับ 5 เน้นที่ 4 พี่น้อง 4 5 มานำกันเลยพี่น้องเอ้ยตรงๆเลย ครับเลขปู่มันมานำกันเนาะพี่น้อง 3 4 5 เห็นบ่ครับ เลขมานำกันนะครับ ส่วน 39 49 59 ออก 79 ครับเอามื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาปู่โคราชนะครับ วันพุธครับ ครับลาวพัฒนาปู่โคราช ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ครับ1กับ2ครับ1กับ2เน้นที่2นะครับ17 27นี่แหละพี่น้อง37นี่ระวังไว้เด้อพี่น้องเด้อ37เนี่ย18 28 38 19 29 39นะครับ ครับ ปู่เน้นที่2เนาะพี่น้องเนาะ27 28 29นะครับ ครับหลัก3มาก่อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ37เนาะพี่น้องเนาะ ครับวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ลาวพัฒนาปู่โคราช บนล่างวิ่งรูด1กับ2เน้นที่2พี่น้อง อ้าว17 27 37 18 28 38 19 29 39เนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณามึงได้พี่น้องเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็จะให้เบิ่งกันได้พี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนา 19 พย 68 1กับ2เน้นที่2พี่น้อง17 27 37 18 28 38 19 29 39เนาะพี่น้องเนาะ ครับสูตรใหม่เอกลักษณ์ของปู่โคราชนะพี่น้อง ครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่โคราชเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็อวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแด่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม